ครับ สวัสดีครับ นี่ธงชัยแทรคเตอร์นะครับ มาแนะนำรถไถเก่าญี่ปุ่นนะครับ คันนี้เป็นอิสกินะครับ ที เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ สิบเจ็ด แรงเพลาเดียว พร้อมโรตารี่นะครับ พร้อมโรตารี่ อันนี้เป็นแมคโครนะครับ เค เอช แปด ก็ประมาณ พี ซี ยี่สิบ คูโบต้านะครับ คูโบต้า ตัวนี้เป็นตัวเซาะร่องนะครับ พวกรถ สี่สิบ แรงขึ้นนะครับ ที ยู สองสี่ศูนย์ ยี่สิบสี่ แรง พวงมาลัยธรรมดา แปดหมื่นห้าพัน คูโบต้า L แซด แอล หนึ่งห้า หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ดี ที นะครับ พร้อมตักนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน มิซูพร้อมใบดัน ยี่สิบ แรง เพลาเดียว แปดหมื่นห้าพัน นะครับ พวกโรตารี่ก็มีนะครับ โรตารี่เก่า อันนี้เป็นอิสกิ ที เอส สามหนึ่งสาม สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ พร้อมตัก สามสิบเอ็ด แรง power นะครับ อันนี้เป็นมิซู ยี่สิบ แรงขับเคลื่อนสี่ล้อ พร้อม พร้อมใบดันนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ที เอส สองแปดหนึ่งศูนย์ ยี่สิบแปด แรง สองเพลา power นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท วาย เอ็ม สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดี นะครับ เครื่องยนต์สามสูบ ยี่สิบ แรง สองเพลาตัวเปล่านะครับ ยางยังสวยนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ